เราเริ่มต้นนะครับจากเรื่องของการประชุมวงหารือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอาเซียนครับที่มาเลเซียเมื่อวานนี้ ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ หนึ่งเดียวที่ว่าก็คือจะไปต่อกันในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะครับหรือว่า GBC ครับ นะอันนี้เป็นข้อสรุปหนึ่งเดียวที่ชัดเจนนะครับจากถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย แต่อย่างไรก็ตามครับมีอีกหนึ่งข้อนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นบทสรุปจากวงหารือวงประชุมเมื่อวานนี้ แต่มันมีความชัดเจนอย่างยิ่งนะครับ มีนัยยะสะท้อนให้เห็นนะครับว่า เรื่องเกี่ยวข้องกับการเจรจายุติการหยุดยิงเนี่ยยังไม่มีเกิดขึ้นครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชายังไม่ได้มีการพูดถึงการหยุดยิงครับ เพราะฉะนั้น มันต้องมานั่งลุ้นกันนะครับในวันพรุ่งนี้ครับ24 กุมภาพันธ์ ที่จะมีการประชุม GBC เนี่ยนะครับที่จันทบุรี โดยมีรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศครับของไทยก็คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ของกัมพูชานี่ก็คือพลเอกเตียเชยฮานะครับ นะฮะ ก็จะเป็นคู่เจรจา ต้องรอดูนะครับว่าจะมีการหารือกัน เรื่องรายละเอียดว่าด้วยการหยุดยิงแค่ไหนอย่างไรครับ และถ้าเกิดว่ามีการเจรจาเนี่ยมันจะเริ่มหยุดยิงกันเมื่อไหร่นะครับ เพราะทางฝ่ายไทยนั้นก็ยังยืนยันในเงื่อนไข4ข้อสำคัญครับที่กัมพูชานั้นจะต้องทำให้ได้เสียก่อนครับ4ข้อย้ำกันอีกรอบหนึ่งครับ4ข้อก็คือ 1. การ ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน ตามมาด้วยเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ตามมาด้วยความร่วมมือในการปราบปรามกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ และข้อที่4ก็คือเรื่องของการจัดการกับพื้นที่ที่มีการล่วงรุกตามแนวชายแดนประเดิมจากบ้านหนองจานและบ้านหนองยะแก้วครับ นี่เป็น4ข้อหลักที่ทางฝ่ายไทยนั้นยังยืนยัน แล้วก็เชื่อว่าในการประชุม GBC ก็จะยึดเรื่องนี้เป็นสำคัญ คราวนี้มันมีข้อสงสัยนะครับมีประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าแล้วฝ่ายกัมพูชาเขาจะปฏิบัติตามได้หรือไม่ หรือจะปฏิบัติได้กี่ข้อครับ เพราะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแง้มๆเพียงแค่ข้อเดียวครับมีการถอนอาวุธหนักออกไปเป็นภาพแวบๆนะครับไม่รู้ถอนไปจริงแค่ไหนอย่างไรเราก็ไม่รู้ครับ ส่วนเงื่อนไขอื่นๆเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะครับ เพราะสิ่งที่เราได้เห็นการแสดงออกถึงจุดยืนและเรื่องนี้ของทางฝั่งกัมพูชาครับผ่านทางโฆษกกระทรวงกลาโหมครับก็คือพลโทหญิงมาลีโสเจตา นี่แถลงหลายรอบนะครับ ยืนยันว่าการปฏิบัติภารกิจของทางกองทัพกัมพูชานั้นเป้าหมายอยู่ที่ที่ตั้งทางการทหาร ไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่ตั้งของพลเรือน และมีการกล่าวหากับประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับว่าประเทศไทยต่างหาก ที่ใช้ปฏิบัติการโจมตีนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบ ไปถึงฐานที่มั่นของพลเรือน รวมไปจนกระทั่งถึงไปกระทบแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมครับ นี่คือท่าทีที่แสดงออกมาผ่านทางโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้การแสดงออกผ่านทางสมเด็จฮุนเซนครับ นี่เป็นประธานวุฒิสภาของกัมพูชาแต่ทุกคนทราบกันดีครับว่านี่คือคนที่มีอำนาจมีบทบาทตัวจริงเสียงจริงของกัมพูชา แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังคงเคลื่อนไหวยังคงมีการสั่งการในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้ได้มีการโพสต์ข้อความแล้วก็แชร์คลิปครับ ระบุชัดเจนบอกว่ากัมพูชาต่างหากเป็นฝ่ายที่ได้รับความอยุติธรรมครับ จากปมความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชารวมไปจนกระทั่งถึงการปะทะตามแนวชายแดนที่เกิดขึ้น สมเด็จฮุนเซนเนี่ยพูดชัดครับเมื่อวานนี้น่าสนใจครับ บอกว่าอำนาจคือความจริงครับ และก็เรียกร้องทางกัมพูชานั้นให้เพิ่มงบประมาณให้กับทางกองทัพ พัฒนาและเพิ่มเขี้ยวเล็บครับอาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มขึ้น และก็พร้อมในการที่จะประกาศสงครามแบบยืดเยื้อกับประเทศไทยครับ นี่คือท่าทีที่แสดงออกผ่านสมเด็จฮุนเซนเมื่อวานนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สวนทางกับสิ่งที่ควรจะเป็นครับ สวนทางกับถ้อยแถลงของชาติอาเซียน ที่มีการออกแถลงการเมื่อวานนี้หลังการประชุมรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของกลุ่มประเทศอาเซียนครับ เนื้อหานี่แสดงความยินดีชื่นชมที่ไทยกับกัมพูชานั้นเข้าสู่แนวทางและการหารือหยุดยิงครับ ยุติการสู้รบครับ แล้วมันจะไปสวนทางกับทางสหรัฐอเมริกาที่ออกแถลงการเช่นเดียวกันครับ แถลงการของสหรัฐเนี่ยเรียกร้องให้ประเทศคู่ขัดแย้งก็คือไทยกัมพูชาเนี่ยยุติการสู้รบ ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ และหยุดวางกับระเบิดครับ นี่คือสิ่งที่มันสวนทางกับแนวทางที่มันควรจะเป็นและท่าทีของนานาประเทศนะครับ คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจถ้าไปดูจากท่าทีของสมเด็จฮุนเซน สอดคล้องกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับ การปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้ ดูจะมีความเข้มข้นดูเดือดขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อวานนี้ทั้งในพื้นที่กองทัพภาคที่1มีการรายงานสรุปผลนะครับ เรื่องของการปฏิบัติการอย่างหนักหน่วงต่อเนื่องของกัมพูชา ทั้งที่ บ้านแผงครับบ้านแผงอยู่ที่อำเภอตาพระยาครับจังหวัดสระแก้ว รวมทั้งอีก2หมู่บ้านครับที่อยู่ถัดลงมาข้างล่างครับ ก็คือบ้านหนองยาแก้วกับบ้านหนองจานนี่อยู่ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเช่นเดียวกันครับ มีการสรุปปฏิบัติการของกัมพูชาครับใช้ทั้งปืนใหญ่ใช้ทั้งเครื่องยิงลูกระเบิด ปืนเล็กยานรบ และที่สำคัญครับ BM21 ครับจรวดหลายลำกล้องครับ ยิงถล่มเข้ามานะครับในฝั่งไทยหลายร้อยลูกครับ จนกระทั่งทางกองทัพอากาศยังใช้ F16 ครับขึ้นปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ครับ แต่ทางฝั่งไทยเมื่อวานนี้ปฏิบัติการที่คลองแผงเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีทหารกล้าพลีชีพอีกหนึ่งนายครับ ยังไม่นับรวมเรื่องที่ทางฝ่ายไทยต้องมีการอพยพผู้คนครับไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยไม่ต่ำกว่า 17,000 คนครับ ไม่ต่างจากพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับแนวชายแดนไทย กัมพูชาภาคอีสานครับ ที่ยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องด้วยอาวุธหนักครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิด PM 21ครับ ที่ทหารกัมพูชายิงเข้าใส่เป้าหมายทั้งที่ผาหมออีแดงก็ดีครับ หรือแม้แต่บริเวณภูมะเขือ แล้วก็อีกหลายจุดครับตลอดแนวชายแดนตั้งแต่จังหวัดอุบล ลงมานะครับอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษ ขณะที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยบริเวณช่องสายตะกูรวมทั้งอีกหลายจุดเนี่ยก็ต้องมีการตรึงกำลัง เป็นเหตุการณ์เผชิญหน้าครับที่ต่างฝ่ายต่างตรึงพื้นที่อยู่ มีหนำซ้ำครับยังปรากฏว่า BM21 เนี่ยถูกยิงเข้ามาตกในพื้นที่ของฝั่งไทยไม่ต่ำกว่า4ลูกด้วยนะครับ อันนี้คือตามแนวชายแดน แต่ไม่เพียงแค่นั้นครับ เรื่องของการปฏิบัติการอาจจะหวังผลในเชิงจิตวิทยา หรืออาจจะหวังผลในเชิงของการสอดแนมไม่รู้ครับ มันยังมีปรากฏ เรื่องของอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ยครับ ไปโผล่ป่วนบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิครับอย่างน้อย2คืนต่อเนื่องกัน จนกระทั่งทางทหารและตำรวจเนี่ยต้องมีการควบคุมเข้มนะครับพื้นที่สนามบินเพื่อความปลอดภัย และก็สั่งห้ามนำโดรนขึ้นบินโดยเด็ดขาดครับ นะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับหลายวันต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงเมื่อวานซึ่งเป็นวัน ตั้งวงหารือของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนะครับ มันมีนัยยะสะท้อนนะครับเป็นนัยยะสะท้อนอยู่ในทีว่าการปะทะและการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาตามแนวชายแดนนับจากนี้ไป อาจจะไปจนกระทั่งถึงวันที่มีการกำหนดนะครับกำหนดหยุดยิงถ้าไปถึงตรงนั้นนะครับ ส่อเขาว่าจะทวีความรุนแรงเข้มข้นมากขึ้นทุกวันครับ ไม่ต่างจากปฏิบัติการก่อนหน้านี้ครับที่มีการปฏิบัติการทิ้งทวนเป็นการปฏิบัติการก่อนถึงเวลาหยุดยิงครั้งก่อนคงจะจำก็ได้ครับ ก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนั้นมีการปะทะกันอย่างรุนแรงหนักหน่วงหลายต่อหลายจุดครับ การปฏิบัติการของไทยเนี่ยในพื้นที่เป้าหมายเกือบสำเร็จทั้งหมดครับยกเว้นปราสาทตาควาย เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะยึดเนิน350ซึ่งเป็นจุดสูงข่มได้ครับ แต่ล่าสุดเนี่ยฝ่ายไทยยึดคืนได้ทั้งปราสาทตาควายทั้งเนิน350ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อนี่เป็นการปฏิบัติการที่มีความเข้มข้นฝ่ายกัมพูชาเขาก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นจึงถูกคาดหมายว่านับจากนี้ไปครับในเชิงยุทธศาสตร์ก็ดีในเชิงของการทหารก็ดีครับ เข้มข้นมากขึ้นแน่นอนครับต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะยึดพื้นที่ชิงความได้เปรียบเอาไว้ก่อนครับก่อนจะถึงเดดไลน์นะครับในการที่จะหยุดยิงครับ ต้องพยายามตุนพื้นที่แล้วก็เอาพื้นที่ของตัวเองเอาไว้ให้ได้มากที่สุดครับ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติการในช่วงหลายวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะยิ่งเมื่อวานจึงเข้มข้นนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องอพยพผู้คนนะครับที่เป็นพลเรือนออกไปอยู่ที่ในจุดที่ปลอดภัย คราวนี้ถามว่าเรื่องนี้จะนำไปสู่การยุติจะนำไปสู่การหันกลับมาสู่โต๊ะเจรจาหรือไม่ ถ้าไปถามอันวาอิบราฮิมครับผู้นำของมาเลเซีย ในฐานะที่เป็นประเทศเจ้าภาพนะครับในการจัดประชุมกันหลายรอบ ก็คงจะมุ่งหวังให้ทุกอย่างมันจบยุติ ภายในสิ้นเดือนธันวาคมคือก่อนสิ้นปีนี้แหละครับ เพราะว่าอันวาอิบราฮิมนั้นกำลังจะพ้นจากตำแหน่งประธานอาเซียนในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ครับ ก่อนที่จะส่งต่อ ให้กับผู้นำของกลุ่มประเทศอาเซียนคนอื่นเข้ามารับหน้าที่เป็นประธานอาเซียน ก็คงจะหวังสร้างผลงานเอาไว้แหละครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้เห็นครับอันวาอิบราฮิมก็พยายามออกโรงมาหลายรอบครับ ต้องการที่จะให้เรื่องราว ระหว่างปัญหาความขัดแย้งในกลุ่มอาเซียนด้วยกันมันยุติลงให้ได้ครับ ในยุคที่ตัวเองเป็นประธานอาเซียนนะครับ นี่คือบทบาทของอันวาอิบราฮิมนะครับในช่วงที่ผ่านมา แต่จะทันหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นคำถามสำคัญครับ เพราะว่า อย่างที่ทราบกันตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียวก็จะสิ้นปีแล้วครับ ขณะที่เงื่อนไขของไทยที่ยื่นไป4ข้อเนี่ยที่กัมพูชาจะต้องทำให้เห็นเนี่ย มันต้องใช้เวลาระยะหนึ่งครับเป็นอย่างน้อยนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องลุ้นด้วยนะครับว่ากัมพูชานั้นจะไม่บิดพลิ้วอะไรอีกครับ หรือจะไม่พยายามที่จะนำข้ออ้างนะครับเรื่องการปะทะกันตามแนวชายแดนหรือสิ่งที่ตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำเนี่ยนะครับไปฟ้องชาวโลกไปสร้างละครหรือแม้แต่จะนำเรื่องเนี่ยกลับเข้าไปสู่ศาลโลกซึ่งคิดว่าตัวเองนั้นมีความได้เปรียบมากกว่านะครับ อันนี้ในส่วนของกัมพูชาที่เราก็ต้องลุ้นด้วยนะครับ ขณะเดียวกันถ้ากลับมาพูดถึงเฉพาะประเทศไทยครับ เราก็ต้องลุ้นควบคู่กันไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการจะนำไปสู่การเจรจากลับคืนสู่สันติภาพครับ นั่นก็คือต้องลุ้นว่าข้อพิพาทและการปะทะกันตามแนวชายแดนที่ยังเข้มข้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย ควรที่จะยุติลงก่อนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ เพราะเป็นที่ทราบกันดีครับว่านี่เป็นวันที่กกต.ครับคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศให้เป็นวันเลือกตั้งสสครั้งหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว มีการกำหนด เรื่องวันเวลานะครับในการไปลงทะเบียนเพื่อจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตก็ดีนอกราชอาณาจักรก็ดี ล่าสุดมีการกำหนดวันในการรับสมัครสสเขตสสบัญชีรายชื่อรวมไปจนกระทั่งถึงการส่งชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคการเมือง ต้องดำเนินการภายในสิ้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นหากสถานการณ์มันไม่จบครับ หรือยังไม่คลี่คลายอย่างที่ควรจะเป็นครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันจะส่งผลกระทบมาถึงเรื่องของการเลือกตั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น เพราะอย่างที่เกริ่นไว้ครับว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจน วันเลือกตั้งต้องทำพร้อมกันทั่วประเทศครับ เพราะฉะนั้นจะมีหน่วยเลือกตั้งคูหาเลือกตั้งบางหน่วยนะครับตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยที่อาจจะสุ่มเสี่ยงและน่าจะได้รับผลกระทบครับ นี่จะเป็นประเด็นปัญหาสำคัญ ถึงแม้ว่าจะมีการปิ๊งไอเดียนะครับ บอกว่าถ้าเอาคนไปสู่คูหาเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ไม่ได้ ก็เอาคูหาเลือกตั้งไปให้กับคนใช้สิทธิ์ถึงที่ไปเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะยกไปที่ศูนย์พักพิงครับ พูดได้ครับแต่ว่าในทางปฏิบัติมันอาจจะไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าผู้ที่อพยพจากท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะไปอยู่ศูนย์พักพิงเดียวกันหรือเปล่า กระจายไปอยู่ศูนย์พักพิงอื่นหรือไม่หรือบางคนอาจจะไปอยู่กับบ้านญาติไปพักพิงอยู่ที่อื่นซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปครับ มันจะก่อให้เกิดปัญหาการเดินทางปัญหาเรื่องสวัสดิภาพและความปลอดภัยรวมไปจนกระทั่งถึงอาจจะมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของการริดรอนสิทธิตามพื้นฐานตามครรลองประชาธิปไตยหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนนี้ก็ ปะทุเดือดขึ้นทุกวันครับ ขณะเดียวกันคนไทยเองก็อยากจะเข้าสู่ เวทีของการเลือกตั้งครับอยากออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเต็มทีนะครับ คือสองอย่างเนี่ยยังไงเสียมันต้องจบแบบสอดคล้องกันนะครับ มันจบ ด้านใดด้านหนึ่งอีกเรื่องนึงไม่จบนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
คิดดูก็แล้วกันนะครับว่าทั้งประชาชนผู้มีสิทธิ์ในการที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ดีครับเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปประจำการก็ดี รวมไปจนกระทั่งนึกฝ่ายการเมืองครับที่จะเข้าไปหาเสียงนะครับจะไปขายนโยบายเราคงไม่อยากจะเห็นเข้าไปตั้งเวทีปราศัยหรือไปพบปะกับชาวบ้านไปก็ต้องคอยระวังลูกระเบิดไปนะครับเราคงไม่อยากจะเห็นภาพเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ